สวัสดีครับ มาพบกับเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนะครับ ผมเดี๋ยวจะมานะครับ ติดตามนาข้าวพ่อนิดนึงนะครับ พ่อครับขอรบกวนเวลานิดนึงครับ พ่อพ่อแนะนำตัวให้ผมหน่อยครับ
ครับ ผมสำรวย
ครับผม
บางไทรครับ สามสิบทับหนึ่งหมู่ห้าบางไทรครับ เขาได้มาแนะนำยาฮอร์โมนน่ะเคแดงอ่ะ
ครับผม ตอนนั้นพ่อฉีดยาอะไรอยู่ที่ผมมาให้พ่อฉีดนะให้พ่อแนะนำให้พ่อฉีด
ยาฆ่าหญ้าครับ
ก็คือยาคุมค่านะพ่อเนาะ
อ่ายาคุมฆ่า
ตอนนั้นข้าวกี่วันพ่อ
วันนั้นได้เก้าวันครับ
เก้าวัน
อ่า แล้วพอดีเขามาแนะนำใส่ฮอร์โมนอันเนี้ย
ตัวตัวไวโทนิกนะพ่อเนาะ
อ่า นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยอ่า
อืม เป็นยังไงพ่อเป็นยังไง หลังจากที่ใช้พร้อมกับคุ้มค่าแล้วเป็นยังไง
ดีเลยครับ
มันฆ่ากันไหมพ่อไอสารตัวนี้มันฆ่ากันไหม
ไม่ฆ่าครับ ไม่ฆ่าครับ
อ๋อ
กลายเป็นดีไปเลย
Wow.
ดีเลยนะครับ
อ่าไอ้คนฉีด จ้างเขามาฉีดนะเขาบอกว่า เดี๋ยวคุมฆ่าหญ้าหมดละเขายังว่าก็เลยไม่ให้ใส่ แล้วก็ลองใส่กันเลย
อืม
กลับกลายเป็นดีไปเลย <laughs> อ่า
ครับผม ก็
ไม่ฆ่า
ก็คือตอนนั้นเป็นข้าวเล็กนะครับ เราก็เลยใส่ตัวไวโทนิกเข้าไปพร้อมคุ้มค่า เพราะว่าพฤติกรรมของเกษตรกรบางไทรเนี่ยเขาเขาจะฉีดเดี่ยวนะพ่อเนาะ
อ่าใช่ใช่
ยาคุ้มค่าก็คุ้มค่าไปเลยเขาจะไม่ใส่ฮอร์โมนเนาะแต่ผมก็เลยใส่ไวโทนิกเข้าไปเพราะว่าผมเคยทำมา
ครับ อ่าใช่นั่นน่ะไม่ใส่ อ่า อืม
ก็ค่อนข้างที่จะหลายแปลงเลยนะพ่อเนาะก็ก็คือมันโอเค
ผมทำนามาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะเนี่ยพี่เขามาแนะนำใส่
อืม ก็คือเที่ยวเที่ยวก่อนพ่อประสบปัญหา ถ้าเกิดว่าใส่บางตัวนี่มันเป็นยังไงพ่อถามบางตัว
แดงครับ ข้าวแดงเลยแล้วหญ้าก็ไม่ตาย
แดง หญ้าเขาไม่ตายด้วยเนาะ
ไม่ตายครับอืม
อ๋อก็คือพ่อเคยเจอมา
อ่า
อ๋อ
ก็เนี่ยลองอันนี้ดูสิมาแนะนำเนี่ยของเข้แดงเนี่ย
อืม ครับครับ
อ่า
ครับผม
ก็ลองกันเลย
ลองกันเลย
อืมเขาก็
ก็ตอนนี้ผ่านไปก็กี่วันแล้วพ่อข้าวตอนนี้
ยี่สิบหกวันครับ
ยี่สิบหกวันแล้ว
อ่า
ก็นะครับนะครับ ดูเดี๋ยวพ่อให้ให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งพ่อว่าหญ้าเป็นยังไงพ่อเอี่ยมดีไหมพ่อ
เอี่ยมดีนี่ไม่มีเลยยังเตียนอยู่เลยเนี่ยยัน
อ่าอันนี้นะครับเดี๋ยวให้พ่อชี้ให้ดูนะครับ
ยันตอนยี่สิบหกวันเนี่ยตอนนี้เนี่ย
<laughs> อันนี้หญ้าเอี่ยมมากเลยนะครับ
อ่า เนี่ยดูได้เลยนะอ่า
อืมหญ้าเอี่ยมหญ้าเอี่ยมไม่เท่าไหร่ข้าวเป็นยังไงพ่อ
กลายเป็นดีไปเลย อ่าสวยดีครับอ่าแกงดีจังเลยแล้วแตกกอดีด้วย
อาการข้าว แต่ก่อนเนี่ยให้
อ่า
อ่าขอดูโน้นนิดหนึ่งพ่อ
นี่นี่นี่ดูเนี่ย นี่นี่เนี่ย
อืม
แตกแขนงกันเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนี่นี่นี่เนี่ยนะ
อ๋อเริ่มแตกแขนงแล้วเนี่ย
อ่าแตกแขนงแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูได้เนี่ย
ครับผม อ่าพ่อหยิบให้ดูเลย
อ่าเนี่ย
อ่าโอ้แตกแขนงดีเลยนะครับ
อ่าเนี่ย แตกกอแล้วยี่สิบหกวันเอง
ครับผม
แล้วถ้าใส่ครั้งสองจะยังไงดู
สวยสวย
อ่า
ครับผม แล้วใบอะไรก็ตั้งดีนะพ่อเนาะ
อ่า
ใบตั้งดีอยู่เนาะอันนี้เนาะ
ใช่เหลืองนวลดีจังเลยไม่เขียว ไม่เขียวใบอ่อนนะ
ใบไม่อ่อน
ใบไม่อ่อน
อ๋อถือว่ากลับกลายเป็นดีเลยดีดีเลยนะครับตัวนี้
เหลืองนวล ดีดีดีใช้ได้เลยล่ะ
ครับผม
อืม
ก็นะครับ พ่อก็พึงพอใจนะพ่อชอบเลยนะพ่อเนาะ
ชอบชอบชอบ
แล้วไอ้คนคนที่ฉีดอ่ะพ่อ คนที่เขาฉีดยาเขาว่ายังไงบ้างพ่อ
ก็บอกเอ้า กลายเป็นดีไปเลย
อ๋อเพราะ
<laughs> ที่พูดกันวันนั้นน่ะเขาว่า
เพราะว่าเขาก็ผ่านตรงนี้มาตลอดอยู่แล้วเนาะ
เขาก็กลัวมาฆ่าหญ้าไงเขาก็แนะนำก็ดีอ่ะทีนี้เขากลัวไงกลัวจะมาฆ่าหญ้าในใส่เนี่ยรวมกันนะกลับกลายเป็นดีไปเลย
อืม อืม ครับผม
แล้ว เขาบอกตะลวยนาแกตอนนี้เจอยาดีเข้าไป
พ่อก็ไม่เคยก็คือไม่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 เคยใส่พวกฮอร์โมนพวกนี้นะพ่อเนาะฮอร์โมนตัว
ไม่เคยไม่เคยกันกลัวมันฆ่ากันญาตินี้ไม่มีใครใส่กันหรอก
อ๋อก็คือกลัวพฤติกรรมก็คือกลัววันนั้นก็คือกลัวนั่นแหละตอนทดลองนะพ่อเนาะแต่ก็ลองดู
ครับ ก็ลองดูใส่เลยเป็นไงก็เป็น
ลองดูลองลองดู อ่าจะหมูจะหมูหรือจ่า
ได้ดีไปเลย <laughs> ดีไปเลย
<laughs> ครับผมก็คือดีเลยนะครับฟื้นฟื้นตัวเร็วด้วยนะพ่อเนาะ
ครับ อ่าไม่เป็นอะไรอ่ะ
อืม
ความจริงต้องชะงักหน่อยหนึ่งฉีดยาคุมค่าเนี่ยก่อนใส่น้ำนี่ไม่ชะงัก
อืม
เขียวนั่นนวลมาเลย
อืม
อ่ากลับกลายเป็นดีไปเลย
ครับผม
อ่า
ก็พึงพอใจนะพ่อเนาะ
ครับพอ
พอใจแล้ว
อ่า
แล้วเดี๋ยวมาดูตอนผลผลิตอีกทีนึงนะพ่อเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับครับ
นะครับว่าคือได้ กี่เกวียนได้
อ่า
ผลผลิตเนี่ยดีไหมเมล็ดแต่งดีไหมอะไรไหมเดี๋ยวเรามาดูกันตอนหลังนะพ่อเนาะ
น่ะสักสองเดือนใส่ปุ๋ยครั้งสองเอามาดูเชี่ยวก็ได้อ่าแล้วก็ตอนแต่งตัว
นะครับตอนนี้พ่อก็ ครับผมก็ ถ้าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพ่อตอนนี้พ่อให้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี
ให้เก้าสิบเลยอ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะพ่อเนาะ
อ่า
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อย
อ่า เดี๋ยวมาให้เต็มสิบเปอร์เซ็นต์ตอนโน้นเลยตอนแต่งตัวน่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวค่อย อ่าเดี๋ยว
ถ้าไม่เป็นไรให้เต็มเลยแต่ตอนนี้ใช้ได้แล้ว
คอน confirm นิดนึงพ่อ confirm นิดนึงผลิตภัณฑ์ของอะไรนะพ่อ ของอะไรนะครับพ่อ
เข้แดงครับ
เค
เข้แดง
ครับ
เรียกกันง่ายๆ
ขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
แดง